เฮ้ยต่อยมวยเลย เฮ้ยต่อยมวยเลย เฮ้ย เฮ้ยต่อยมัน เฮ้ยต่อยมัน
เดี๋ยวมึง พาลุงไปโรงเรียนหน่อยนะบอกอาจารย์เนาะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำการแกล้งคนนะครับแบบว่าแกล้งคนอะว่าดูมวยอะอย่างเงี้ยผมเปิดโทรศัพท์มาใช่ไหมแล้วผมก็จะร้องเอาตะโกนดังๆเลยนะแต่อันนี้ พี่เปิดเงียบๆนะเพราะว่าเดี๋ยวคนเขาเห็นนะเขาจะตกใจก่อนนะแล้วเขาจะไม่ดุ้ง เออครับไป เตรียมพร้อมนะครับในวันนี้เราพร้อมมาก ไปดิต่อย ไปให้เขาเอ้ยไปเข้าครับมาเท่าไหร่500 นะครับ500ไปเอ้ยเอ้ย นี่ครับผมเชียร์มวยอยู่ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ ให้ผมเชียร์มวยครับไม่ต้องสนใจครับเชียร์มวยพี่ ยาวเท่าไหร่อะ500บ้างถ้าผมได้อะ ยาว500ใช่ไหม ตีเขาตีตี ต่อยต่อย เอ้ย เอ้ย เหนื่อยอะวันนี้บ้านไหนปะ บ้านเขาเหนื่อยแล้วเขาขี่รถมาเขาเหนื่อย นะครับไม่ต้องแอบถ่ายเอาไปสดๆเลย ฟันศอกดิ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 ตีเข่าดิฟันศอกฟันศอกตีเข่า เชียร์มวยครับเชียร์มวยครับเย้ ต่อยครับต่อยต่อยต่อยตีเข่าครับเย้ ผมเชียร์มวยครับ เนี่ยมาหาเจ้าว่าคุยผมเล่น500ตีเข่าครับตีไปต่อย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  พอแล้วเหรอครับพอแล้วครับ เขาคงไม่ชอบใช่ไหมพี่ชอบปะ เขาชอบมาครับแต่เขาเก็บอาการไงเขาเก็บอาการมา วันนี้เราก็ สาวอ่ะ ตื่นเต้นมา ไป เขามองว่า เขาหันมาแบบว่าตกใจเลยอะใช่ไหมครับท่านผู้ชม ใช่ไหมครับท่านผู้ชมใช่นะเขาตกใจนะ
บ้านคนที่อยู่
เฮ้ยต่อยมวยเลย
แม่มึงตาย
เฮ้ยต่อยมวยเลย
แม่มึงตาย
ต่อยต่อยมันตอกมันตอก
พี่คนนี้อีกแล้ว
ไม่ผมเชียร์มวยครับพี่
อุ้ยมึงเป็น FC เขาด้วย กูไปเจอพี่เขาใน YouTube อะ
เฮ้ย ผมก็ขับจากเราในยูทูบท่านผู้ชมครับ
อะไรวะมึงพี่คนนั้นอะ
ไม่ผมต่อยมวยครับเมื่อกี้ผมเชียร์มวยอะ
เว้ย
ตีเข่าต่อยต่อยเลยตีเข่าเย้สวยมันตอกเอ้ย ลุงเชียร์ไหมเอาผมหน่อยได้ไหม ตีต่อย ต่อย สวยมึงทำนี่ต่อยไอ้ ไอ้ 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 ได้ปะ ได้ปะผมเชียร์มวยไงเนี่ย มันจะต่อยเลย ไอ้ ไอ้เนี่ย เอาไม่สนใจผมหน่อยเหรอ ผมทำเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยเหนื่อยด้วย ผมไปแล้วนะ ดูดิครับ ดูดิครับ ผมเกือบดิ้นตายแล้วนะเขาไม่ดูผมเลยอะ เหนื่อยตายมาเลยนะ ไป เขานอนอยู่นะครับเราจะทำให้เขาตื่นแล้วก็จะเกิดการทะเลาะวิวาทเกิดขึ้นโอเค ไป ไป มันบอกไอ้เข้าไปไปเชียงใหม่ครับ ต่อยดิแทงเข่าไปดิ ผมเชียร์ไหมครับป้าทุกคนพี่ พี่ชอบป่ะ ชอบว่าผมเชียร์มวยอ่ะเนี่ย นี่เขาตื่นแล้วครับเดี๋ยวเป้าหมายเรา ครับจากเมื่อกี้ที่เราทำไปเราก็ได้แรงบันดาลใจมาอีก ที่จะทำให้เขากลุ่มนี้ตื่นได้ นี่เขาได้ตื่นกันนะครับเพราะว่า หลับอยู่ใช่ไหมต้องตื่นขึ้นมา <gasps> ไอ้หนุ่มคนนี้มันน่าหล่อแล้วมันเป็นอะไรอย่างเงี้ย ไอ้ต่อยมันเลยต่อยฟันศอกไอ้ ตีเข่าไอ้ฟันศอกไอ้ทุกคนครับดู ครับ ไปดิ เอ้ย เอ้ยต่อยมัน เอ้ยต่อยมัน ผมทำคลิปเตรียมไว้ครับพี่
ไปดิ ไปดิ ไปไหน
ลุงเคยดูมวยปะ ลุงเคยดูมวยปะ ผมเปิดให้ดู
โอ้นึกว่าจะต่อยกันให้ดู
บัวขาวกับบัวดำ เห็นไหม
บัวขาวบัวดำเหรอ
เอาดิเอาดิ มึงเอาดิไอ้มา มาจาก ไอ้ ไอ้เปิ้ลไปไหนวะ
เอา
นี่
บัวขาวบัวดำ
เอาโว้ย เฮ้ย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 
ไม่ถ่ายวะถ่ายที่ลูก
ถ่ายแล้วครับ
ถ่ายแล้ว
ได้ปะเนี่ยได้เหรอ ได้ปะ
บัวขาวบัวดำ
ถ่ายนู่น
ไม่ให้ลุงด้วยให้ลุงอยู่นี่ด้วยฮะ
ไม่เอา
นี่บัวขาวนี่บัวขาวบัวดำ
เฮ้ย
เอา ว้า
ผมเล่นเลย500ลุงเอาอะไรลุงเอาอะไรผมได้อะลุงจะเอาอะไร ลุงเอาอะไร รถเบนซ์ลุงรถเก๋งไอ้โอ๊ตฟีโน่ไอ้เปิ้มบุรีโอเค เฮ้ย ชนะแล้วลุง
ตลก
ตลกเหรอ บอกเลยลุงหาดูที่ไหนไม่ได้แล้วแบบเนี้ย ว่าอยู่ดีๆก็มาบ้าได้ดูลุงหาดูที่ไหนไม่ได้แล้ว ลุงสวัสดีครับ
เอากลัวทำไม
มันรู้ไงเพื่อนลุงไม่เอาเข้ากล้องกูวะ
เอากลัวทำไม
เฮ้ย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 
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ผมจะมาทำปรากฏการณ์ให้ดูนะครับทุกคนครับช่วยผมดูผมหน่อย ผมจะเอาไปให้อาจารย์นะแบบว่าให้อาจารย์เขาตรวจว่าผมเป็นนักมวยอาชีพ นักเชียร์มวยอาชีพอ่ะ ดูให้หน่อยครับ ตั้งไว้เลยครับตั้งไว้เลยครับไม่ต้องตกใจครับว่ามันจะหล่นไม่หล่นอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ผมถ่ายให้อาจารย์ดูครับบอกว่าไอ้นี่มันเก่ง ไอ้ มันตากอันนี้แทงเข่าแทงเข่าดิ แทงเข่าดิเฮ้ย
เดี๋ยวมึง พาลุงไปโรงเรียนหน่อยนะบอกอาจารย์
อาจารย์เขาชอบแบบนี้เลยแบบว่าชอบมาอะไรเชียร์มวยอ่ะ ไอ้ต่อยต่อยซ้ายซ้ายอุ้ย อย่าหลบครับอย่าหลบเฮ้ยลุงมันเก่งนะครับ
เอาของจริงนี่ของจริงนี่เนี่ยยืน
ทุกคนดูครับมันเก่งนะครับไอ้นักมวยมันเก่งนะครับ ปรับแพ้เลยนะครับอย่างเงี้ย แทงเข่าแทงเข่าไปดิ เฮ้ย
ทำได้แต่อย่าไปให้พ่อแม่เห็นนะเราอะ
ทำไมครับ
พ่อแม่เขาจะเสียดายตังค์ลูกที่ส่งไปอะ
ครับตอนนี้เรามาสัมภาษณ์เพื่อนเฮ้ยเพื่อนทำไมมึงไม่เข้ากับกูวะ รู้สึกไงว่าทำไมมึงไม่เข้ากับกู
เราควรทำเหี้ย
มึงไม่เข้ากับกูเพื่อน
กลับบ้านก่อน
ลุงไปไหนมาครับ
ไปครับ หางานทำครับ
อุ้ยโอเคมา แล้วลุงมาจากไหนครับ
สุโขทัยครับ
ลุงมาไงครับ
ขึ้นรถมา
อ๋อ ผมก็ไปหางานทำเหมือนกันลุงมีกระเป๋าใช่ไหมผมก็มีอะครับทุกคนน้องๆด้วยนะครับผมมีเหมือนกันนะครับ ลุงมาจากไหน
สุโขทัย
ลุงมาไง
ขึ้นรถมา
ลุงแพ้ผมละ วิ่งมา 5 นะครึ่งชั่วโมงอะ ลุงเอาไงอะ ลุงคิดจะวัดกับผมลุงไม่ได้ขึ้นผมเลย ถ้าลุงได้จริงอะลุงจะต้องวิ่งมามันผมไง ผมวิ่งมาใช่ไหมผมไปเจอสองตัวเนี้ยไงผมอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนกันเลย
เรียกกูซะไอ้สัส
แต่ลุงไม่บอกใครนะผมเล่าคุณลุงฟังเนี่ยแล้วเนี่ยผมเห็นลุงตะโกนมางั้นนะลุงตะโกนว่าอะไรนะ ลุงตะโกนว่าอะไร
ลืมแล้ววะ
เฮ้ยลืมดิ ตั้งแต่เด็กผมยังไม่เคยลืมเลยอะ ไม่รู้เป็นอะไร
ทำได้เลย
เออใช่ ลุงเอาตะโกนใหม่ดิ
อะไรนะ ลืมละ
ตอนเนี้ย
ลืมจริงอะ
ลืมเหรอ
ลืม
เอาเลย
นะ
เอาแบบมั่ว
อะไรเนี่ย มาดีไหม
ๆเฮ้ย ลุงเขาเท่ครับทุกผู้ชมครับกดไลค์เลยอ่ะเท่มากเลยใช่ไหมลุงเท่อะไรเงี้ยเฮ้ยไอ้ปื้ม ไอ้ปื้มได้ปะ ได้ครับเดี๋ยวเข้าที่ครับเฮ้ย
แล้วกลับบ้านแล้ว
ผมชอบลุงว่ะ ผมขอเอาลุงไปอยู่ที่บ้านผมได้ไหม
เออ
ผมว่าผมจะทำหิ้งให้เลย ทำหิ้งให้ลุงนั่งอยู่ใช่ไหมแล้วผมก็จะไหว้ลุงทุกวันเลยอะ อะไรวะ
ไปแล้ว
ไหนครับครับ